สวัสดีค่ะ วันนี้เตี๋ยวมาให้ไอเดียเกี่ยวกับการตกแต่งเปลือกไข่นกกระจอกเทศไว้เป็นของใช้ในบ้านนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนหาวัสดุที่มีราคามาก แค่เรามีเปลือกไข่ แล้วหาเครื่องมือฉลุมาฉลุ ให้เป็นลวดลายตามที่เราต้องการ ส่วนเม็ดพลาสติกหรือของตกแต่งก็หาได้ตามร้าน DIY หรือ ตามวัสดุที่เราหาได้ เราก็สามารถสร้างสรรค์ได้ตามของที่เรามีนะคะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้ว ในส่วนของปากก็จะแนะนำนิดนึงว่าในกรณีที่เราไม่มีเครื่องมือที่จะตัดปากให้โค้งให้คมสวยได้ เราก็สามารถที่จะใช้เลื่อยมือตัดแบบตรงๆก็ได้นะคะ ตามที่เตี๋ยวเคยแนะนำไปในคลิปแล้ว ก็ออกมาสวยแล้วก็แข็งแรงดีเหมือนกัน เมื่อเราได้งานมาแล้วแบบนี้นะคะ ฉลุอะไรเสร็จเรียบร้อย ติดตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เราก็ แค่จุดเทียน แล้วนำเทียนไปวาง เทียนก็จะส่องแสงให้ระดับแสงที่สวยงาม เพราะว่าเปลือกไข่นกกระจอกเทศ มีความโปร่งแสงอยู่แล้วระดับหนึ่ง และเมื่อรอยฉลุของเราที่ เล็กใหญ่แตกต่างกันไปก็จะเกิดมิติของแสง ที่ออกมาแล้วถือว่าสวยงามมาก เป็นของแต่งบ้านที่สวยงาม แล้วก็จริงๆแล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะ เดี๋ยวเตี๋ยวก็จะทำคลิป ต่อไปว่าเตี๋ยวจะประยุกต์ เปลือกไข่นกกระจอกเทศชิ้นนี้เป็นอะไรได้อีก โปรดติดตาม ให้กำลังใจเตี๋ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเสมอที่ติดตามเสมอมา